แทบพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเมื่อเวลาที่อยู่ในโลกหรืออยู่ในบ้านน้อยนักใช่ไหมคะ ที่จะมีโอกาสเข้าเฝ้าแทบพระบาทแม้แต่จะรำลึกนึกถึงพระนามของพระองค์ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ยากเหลือเกินหรือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ไม่เคยแวบเข้ามาในใจเลย แต่บัดนี้ล่ะค่ะทุกวันทุกวัน เราจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าแทบพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อรับความเป็นสิริมงคลสูงสุด นี่เป็นสิริมงคลที่สูงสุด และเป็นสิริมงคลที่ เราสามารถจะนำมาให้บังเกิดแก่ชีวิตได้เอง โดยไม่ต้องไปขอท่านผู้ใด ให้ประทานความเป็นมงคลให้ เพราะการเข้าเฝ้าแทบพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นสิริมงคลสูงสุด ยิ่งกว่าความเป็นมงคลใดๆด้วยวิธีใด ก็แน่นอนแหละ ด้วยการสาธยายธรรม ที่จะกล่าวถึง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งในพระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณของพระองค์ด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพ บูชาเหนือเศียรเกล้า การสาธยายธรรมก็คือการสวดมนต์ทำวัดนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในทางแห่งวิมุตติวิมุตติก็คือเป็นทางแห่งความหลุดพ้น ถ้าผู้ใดสาธยายธรรมคือสวดมนต์ทำวัดด้วยใจ พร้อมทั้งกายวาจาใจ ด้วยความนอบน้อมแทบพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ย่อมจะ บังเกิดความจางคลาย ในความยึดมั่นถือมั่น บังเกิดความประจักษ์แจ้งในสัจธรรมมากขึ้นมากขึ้นทีละน้อยละน้อยโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นการทำวัดสวดมนต์จึงมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ทำการสาธยายธรรม นั้นคือด้วยการสวดมนต์ทำวัดนั้น สามารถเจริญพุทธานุสติ คือ รำลึกถึงพระพุทธ พระบารมีแห่งพระพุทธคุณ เพื่อเป็นสติกำกับใจ คือพระบริสุทธิคุณ พระเมตตากรุณาคุณพระปัญญาคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มุ่งหมายเพื่อให้สามารถเจริญธรรมานุสติ ธรรมะทั้งหลายที่ได้สวดได้สาธยายไป อันล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธโอวาท เป็นพระดำรัสคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ประจักษ์แจ้งในความจริงให้รู้จักในเรื่องของความทุกข์ และให้รู้จักวิธีที่จะดับเสียซึ่งความทุกข์นั้น เมื่อสวดไปสาธยายไปนำมาลำลึกในจิตอยู่เสมอก็จะเป็นธรรมานุสติ ช่วยให้จิตใจนี้ อยู่ในหนทางที่ถูกต้องรู้จักยับยั้งไม่กระทำสิ่งที่จะเป็นการผิดพลาด นอกจากนี้ก็เพื่อ ให้เจริญสังขานุสติ คือคุณธรรมความดีงาม ของบรรดาพระพุทธสาวกทั้งหลาย อันจะเป็นเครื่องก่อให้เกิดกำลังใจเกิดศรัทธาประสาทะ ให้ดำเนินรอยตามพระพุทธสาวก ผู้เป็นองค์แห่งความงดงามทั้งหลายนั้น นอกจากนี้ก็จะได้ทำความรู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ ทั้งที่ โดยพระวรกายนั้นได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว 2,500 กว่าปี แต่เราก็ยังได้เข้าเฝ้า เหมือนกับได้เข้าเฝ้าพระองค์จริง โดยพระคุณ ก็คือพระคุณของพระองค์ที่เราได้พรรณนามาแล้วทั้งหมดนั้น เป็นการเข้าเฝ้าที่พร้อมทั้งกายวาจาใจ ทำไมถึงว่าพร้อมทั้งกายวาจาใจก็เพราะว่าในคำกราบทูล ที่สาธยายธรรมนั้น มีทั้งคำสรรเสริญสาธุการพระคุณของพระองค์ มีการมอบกายถวายชีวิตแด่พระองค์จำได้ไหมคะ ในธรรมวัดเย็น มีการกล่าวในทำนองขอร้องอะไรบางอย่างจากพระองค์ และในขณะที่กล่าวนั้นก็จะมีความรู้สึกชุ่มชื่นเบิกบานเช่นนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าในขณะที่กล่าวถ้อยคำเหล่านี้ก็จะย้อมใจให้เกิดความชุ่มชื่นอบอุ่นมั่นคง เพราะรู้สึกว่าจิตนี้ได้มีที่พึ่งอันถาวร เช่นเดียวกัน กับที่กล่าวถึงพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาก็จะมีความรู้สึกว่า ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ ก็ขอให้อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น นอกจากนั้นยังได้มีโอกาสกล่าวคำขอขมาโทษหากจะได้มีการล่วงเกิน ใดๆโดยไม่ได้เจตนาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการสวดกายเยนวาจา ยวเจตสาวาจำได้ใช่ไหมคะ นอกจากนั้น ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่ ได้เข้ามาสู่โครงการฝึกอบรมตน ก็จะได้มีการ ทดลอง ฝึก กล่าวคำอธิษฐานจิตของตัวเอง คือตั้งความปรารถนาของตนเองซึ่งรวมใจความสำคัญก็คือขอให้สิ้นกิเลสอาสวะ ขอให้หลุดพ้นจากความทุกข์จนสามารถอยู่เหนือทุกข์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือจะไม่ลืมวัตถุประสงค์ที่มุ่งหมายที่หันหน้าเข้าหาธรรมะ แล้วก็จะยิ่งแน่วแน่ต่อจุดหมายปลายทางให้ยิ่งขึ้นทุกขณะ อย่างถูกต้องคือในขณะที่เข้ามาฝึกปฏิบัติอบรมอยู่ในแนวทางของพระธรรมนี้จะไม่ใช่ด้วยความยึดมั่น ก็อยากจะลองยกตัวอย่างซึ่งก็คงจะได้เคยอ่านมาบ้างนะคะ จากหนังสือสวดมนต์ ในภาคผนวก ในบทที่ชื่อว่าปัทนะถปนะคาถา พูดถึงการกล่าวจิตอธิษฐานจะไม่ อ่านคำบาลีนะคะจะอ่านแต่คำไทย เพื่อความเข้าใจง่ายและก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามากเกินไป ในบท อธิษฐานนี้ ซึ่งก็จะเริ่มต้นด้วยคำบาลีสั้นๆว่า ยันทานิเมกตังปุญญัง แล้วก็ต่อไปอีกยาวแต่จะอ่านคำไทยก็กล่าวเริ่มต้นว่า บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรม9ในทันที โลกุตตรธรรม9คงจะเคยได้ยินเขาให้ศีลให้พรกัน ผู้ใหญ่ผู้เฒ่านะคะพอให้ศีลให้พรกันแก่ผู้ปฏิบัติธรรม หรือไปทำบุญกันมาก็จะบอกว่า ขอให้ได้ แจ้งในโลกุตตรธรรม9ก็คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่ก็คือการปฏิบัติตามมรรคสี่ โสดาปัตติมรรคสกิทา คามิมรรคอนาคามิมรรคแล้วก็อรหัตตมรรค แล้วก็เมื่อปฏิบัติไปเต็มที่อย่างถูกต้องด้วยความภาคเพียรสูงสุด ก็จะบรรลุถึงผลโสดาปัตติผล สกิทาคามิผลอนาคามิผลแล้วก็อรหัตผล แล้วผลที่สุดก็จะได้บรรลุถึงซึ่งนิพพาน แต่อันที่จริงในขณะที่ปฏิบัติไปตามลำดับเนี่ยนะคะก็จะปรากฏผลแห่งนิพพานคือความสงบเย็นปรากฏขึ้นภายในบังเกิดมีขึ้นภายในตามลำดับ แต่คนโบราณก็ชอบที่จะให้พรกันในทำนองนี้ ทีนี้ที่บอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรม9ในทันที มันก็ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะที่จะได้ในทันที แต่มันจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่กำลังกระทำทีละน้อยละน้อยละน้อยเรื่อยๆไปตามลำดับจะเป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่อย่างน้อยเป็นการตั้งจิตอธิษฐานไว้เพื่อเป็นจุดมุ่งหมายหรือเป็นเป้าหมายสูงสุดว่าเราจะเดินไปตามทางนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการอธิษฐานจิตอีกว่า ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตม กล่าวคือกาม ให้พึงยินดีในการรักษาศีลก็คือในการสมาทานศีล ให้เป็นผู้มีศีลผู้มีศีลนั้นท่านว่าเป็นผู้มีความผ่องใส แล้วท่านก็มักจะพูดกันว่ากลิ่นของศีลเนี่ยหอมหอมไกลหอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆก็หมายความว่าผู้ที่สมาทานศีล สามารถที่จะรักษาศีลไว้ด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อย่างเป็น สัมมา